สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 402 นะ วันนี้ Luna 888 มาอัปเดตนะฮะข่าวสารของ Luna Sea มีทั้งหมดอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกก็คือตอนนี้กลุ่มกบฏนะก็ได้มีการ rebrand นะฮะชื่อกลุ่มใหม่ แล้วก็ ทำรูปโลโก้นะของตัวกลุ่มกบฏใหม่ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะอีกอันนึงก็เป็นรายงานการทำงานของทีมนะฮะซึ่งใจความสำคัญเนี่ยการรายงานตรงนี้เนี่ยภายหลังจากมีการผ่านโหวตนะฮะในเรื่องการจัด ตั้งทีมนะซึ่งค่อนข้างเฉียดฉิวเนี่ยเพราะเหตุด้วยว่า สมาชิกนะในทีมเนี่ยก็เป็นกลุ่มของกลุ่มกบฏเดิมนะซึ่งก็มีข้อเสียหายอยู่เหมือนกัน แต่ชุมชนเนี่ยก็มองว่าการโหวตไม่นะ ในการโหวตไม่นะให้กับตัวทีมนี้เนี่ยเพื่อจะแสดงเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเฮ้ยคุณต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะ ต้องแก้หน้านะ หรือ เหมือนคล้ายๆว่าต้องล้างคำคอรหาในครั้งที่แล้วนะที่มีการจัดตั้งกลุ่มกบฏแล้วมีการเอาเงินของชุมชนไปเหมือนมองว่าเป็นการปล้นเงิน แต่ผมมองว่ามันเป็น เหมือนคล้ายๆจ่ายเงินปิดปากแล้วก็ เหมือนคล้ายๆว่าไล่ไปนะฮะเพราะว่ามันมีการเปิดเผยข้อมูล สัญญาลับนะออกมา อันนั้นเป็นเรื่องของอดีตนะ บางคนยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็อาจจะต้องตามยาวๆหน่อยนะฮะในเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราทำคลิปกันทุกวันเราจะเห็นว่า ไอ้ก่อนตอนที่กลุ่มกบฏมันจะมีการเบิกเงินไปคนละเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ มันเป็นการเหมือนเนี่ยว่าช่วงแรกเนี่ยเขาทำงานกันมาบ้างแล้ว ในเรื่องการฟื้นฟูลูน่าซีนะ พอภายหลังเนี่ยมันมีการให้การสนับสนุนโดยมีสัญญาลับ แล้วมีคนในกลุ่มเนี่ยเอาสัญญาลับฉบับนั้นเนี่ยออกมาเปิดเผย นะเป็นผมนะ ผมก็บอกว่าทีมนี้มันคงอยู่ไม่ได้ละนะก็จ้างมันออกซะนะถ้าอันนี้ ถ้าเราตามกันมายาวๆเราจะเห็น เราก็จะมองว่ามันเป็นการปล้นหรือเปล่า แต่มันเหมือนเอาง่ายๆจ่ายเงินปิดปากหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่ง สำคัญก็คือเรื่องของทีมนะฮะของ Luna Burn Army นะซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีความรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ ทำงานครบทำงานตรงเวลานะฮะทำงานส่งมอบให้กับชุมชน แถมทำงานแล้วเงินเหลือยังคืนให้ชุมชนอีกต่างหาก ถือว่ามีความรับผิดชอบสูงเนี่ยได้มีการเสนอที่จะจัดทำ station ของชุมชน เพราะว่า station Terra Station เนี่ยมันยังยึดโยงกับTerraform Lab อยู่นะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยไอตัว station ของกลุ่มกบฏนะก็ยังยึดโยงกับกลุ่มกบฏอยู่ หมายความว่าทั้งสองอันเนี่ยไม่มีความเป็นชุมชนเลยนะก็คือมันไม่ decentralize ฉะนั้นแล้วเนี่ยกระเป๋านะหรือ station หลังจากนี้เนี่ยจะเป็น station ของชุมชนอย่างแท้จริงคือทำให้มันเป็น decentralize ไปเลย หมายความว่าไอ้ตัว USTC Luna C เนี่ยมันจะกลายเป็น decentralize ไปเลยนะมันน่าสนใจนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทำได้จริงเนี่ยมันจะไม่มีความเป็น เหมือนคล้ายๆ centralized นะปัญหาเนี่ยมันก็จะสอดรับนะกับสิ่งที่ เจตจำนงของ Bitcoin ไหม น่าสนใจนะน่าสนใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเรื่องที่3นะเรามาไล่เรียงข้อมูลตามนี้ก็จะมีแทรก สำหรับ XRP มีแทรกชิบะนะฮะชิบะตอนนี้ก็มีการยืนยันนะตอนนี้เหมือนมีข้อตำหนิติติงนะฮะจากคนในชุมชนว่า บอกว่าจะเปิดชิบะเลียมแต่ละครั้งก็เลื่อนกันสนุกสนานนะก็เลยมีการยืนยันนะนั่งยันนอนยันนะยืนยันว่าจะเปิดตัวแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลในการอัปเดตในวันนี้เรามาดูนะฮะอันนี้เป็น CoinGlass นะ Twitter Media นะข่าวก็มีการแจ้งว่าชุมชนเนี่ยนะเร่งที่จะพัฒนาโครงสร้างสถานีซึ่งเป็นของชุมชนอย่างแท้จริงอันนี้ถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวก stable coin พวกนี้มันจะมี นะ คือเหมือนคล้ายๆว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีบริษัทนะหนุนหลัง มันก็เอาง่ายๆมันเหมือนบริษัทนะออกชิปให้นะออกชิปคาสิโนให้แล้วคุณก็ไปใช้นะมันก็เหมือนเหรียญของบริษัทอ่ะ แต่ไอตัว Luna Sea เนี่ย เมื่อมันล้มครั้งนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น decentralized นะมันจะกลายเป็นไม่มีมันจะเป็นของชุมชนมันเป็นของประชาชนมันไม่มีใครควบคุมมันจะเป็นระบบประชาธิปไตยมากขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งนะถ้าทำได้นะมันจะกลายเป็นว่าสมเจตนารมณ์ของซาโตชินากาโมโตะไหมอ่ะ อันนี้ก็ดูนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะเราไปดูนะฮะข่าวใน CoinGlass นะฮะ CoinGlass ก็มีการแจ้งข้อมูลเมื่อ24 ชั่วโมงที่แล้วนะบอกว่านักพัฒนาก็คือตัวกลุ่มของ Luna Burn Army นั่นแหละนะฮะก็เสนอเพื่อสร้าง station นะซึ่งเป็นการจัดการโดยชุมชนโดยแท้นะผ่านการกำกับดูแลนะฮะอันนี้ก็จะมีการเสนอเพื่อลงคะแนน อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะก็จะเป็นข้อเสนอที่อะไรเนี่ย11630ใช่ไหมฮะเพื่อจะส่งมอบนะอะไรก็ว่าไปประเด็นปัญหาก็คือว่ามันมีการผ่านแล้วใช่ไหมข้อเสนอนี้เนี่ย 72% นะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลังจากนี้เองเนี่ยนะไอ้ตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันก็จะต้องพัฒนาสู่เวอร์ชั่นอะไรต่อมีอะไรนะนี่ซึ่งเป็นของชุมชนนะ แต่สิ่งที่มันจะมาพร้อมกันกับเรื่องไอ้กระเป๋าของชุมชนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องการพัฒนา AI ของอาจารย์คิมนะฮะที่จะมาแทรกเนี่ยอย่างไรก็ตามก็มีข้อมูลนะ นักพัฒนาของอเมริกานะ AI Chain นะหรือ AI Box นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวผลักดันหรือฟื้นราคาเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นะที่เขาก็เขียนไว้ใน White Paper นะว่าจะสนับสนุนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดีนะ อีกเรื่องหนึ่งนะเป็นข่าวแทรกก็คือตัว Vulture Guru เองเนี่ยก็ลงบอกว่าเมื่อปี 2010 นะราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 30 เซนต์เท่านั้นนะ ถ้าเราย้อนอดีตไปได้เราก็คิดว่า ทำไมเราไม่ถือใช่ไหมฮะ เหมือนกันนะ Luna Sea ก็ดีนะชิบะก็ดีเนี่ยนะถ้าอนาคตราคามันไปไกลแล้วเราก็จะมานั่งทบทวนเขาเรียกว่าระลึกชาตินะมาระลึกชาติว่าเอ๊ะเมื่อ2 ปี 2010เนี่ยทำไมเราไม่ซื้อบิตคอยตอนที่30สมัยนั้นเนี่ยทุกคนรุมด่าบิตคอยนะว่าเป็น scam บ้างละนะเป็นแชร์ลูกโซ่บ้างละเพราะมันมีแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นในเวลานั้นจริงๆ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ มันก็จะย้อนอดีตไม่ได้แต่เราจะทำผิดพลาดซ้ำไหมนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เอามาย้ำเตือนให้คิดว่าบิตคอยเมื่อปี 2010 นะหรือ 16 ปีที่แล้วเนี่ยราคาแค่ 30 เซนต์ปัจจุบันนี้ราคาไปเท่าไหร่แล้วถึง3 ล้าน 2 ล้านด้วยนะ อีกอันนึงก็เป็นการ rebrand นะฮะกลุ่มกบฏนะตอนนี้กลุ่มกบฏจะเปลี่ยนนะฮะเป็นแบรนด์นี้นะแล้วนะอันนี้คือแบรนด์นะหน้าตามีคนเอาไปเทียบหน้าตาของ Nevio ด้วยนะ มีการเปรียบเทียบด้วยว่า หน้าตาของกลุ่มกบฏเนี่ยหน้าตาเหมือนโลโก้ของ Nevio นะ Nevio นะ เนี่ยอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกันกับ Nevio ใช่ไหมฮะก็มีการเอาไปเกาๆกันว่าเหมือนเดะเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนทวิตเตอร์อันนี้เป็นทวิตเตอร์นะฮะ Hex อะไรเนี่ย Hexagon เหรอHexagon IO นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งนะที่กำลังจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า rebrand ก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยนะทีมกลุ่มกบฏเนี่ยนะที่มีการได้รับทุนรับเทินอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็มีการจ่ายเงินไปทำเอาเงินจากชุมชนด้วยนะเอาไปทำ station เนี่ยตอนนี้ก็จะแยกไปนะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ node ที่ให้การสนับสนุนของชุมชนนั่นแหละก็ว่าไปบางคนก็มองนะว่าสมาชิกทีมที่เข้ามาเป็นทีม re-peg เนี่ยก็เคยเป็นอดีตทีมที่อยู่ในนี้เหมือนกัน แต่อย่าไปบอกอย่างนั้นเลยนะเดิมๆเราเนี่ยเขาก็สนับสนุนเขาเหมือนกันถูกไหมฮะตอนที่มันล่มใหม่ๆเขาก็เป็นเหมือนเอาไงแกนนำประท้วงอ่ะ ตอนที่มันล่มเนี่ยคุณต้องนึกนะถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกๆใครที่มาตามทีหลังเนี่ยจะไม่เห็นประวัติศาสตร์ของมัน ถ้าตามมาตั้งแต่แรกๆเราจะเห็นเลยว่าทีมของกลุ่มกบฏเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะเขาต่อสู้ดิ้นรนนะคอยทะเลาะกับคนในชุมชนคอยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชุมชน คอยเป็นมือปืนทวิตเตอร์ให้กับชุมชนถือว่าเขาก็ทำงานนะคอยพิทักษ์รักษาคอยเสนอผลโหวตแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ รัฐประหารนะฮะรัฐประหารไอ้ตัว Luna Sea USTC เนี่ยมาทำให้กับชุมชนได้เนี่ยผมก็มองว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเรามองก็กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ถือว่ามีประโยชน์โพดผลกับชุมชนเหมือนกันที่มันเป็นการต่อยอดจนถึงปัจจุบันนี้นะแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะเราไปดู roadmap หรือความเห็นของทีมของการ re-peg เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไอ้ทีม re-peg มีความคิดอย่างหนึ่งที่จะ fight กับ ตัว Terraform Labs ด้วยนะเขาจะฟ้องนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในการที่เขาจะฟ้องเรียกเงิน หรือไปเรียกร้องเงินนะฮะที่ยังค้างอยู่ใน เขาเรียกว่ากองทุนน่ะที่ใช้ในการ peg นะเขามีการคาดการณ์หรือตีมูลค่าอยู่ประมาณ40นะ40ล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็ไม่แน่นะเขาอาจจะมอบให้ดีๆก็ได้นะใครจะไปรู้ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเงินที่มันหลงเหลือจากการ peg อ่ะจากการ peg ครั้งที่แล้วอ่ะนะก็จะมีการเรียกคืนมาเพื่อที่จะมา peg ถ้าเกิดเรียกมาได้จริงนี่ ผมว่าราคาไปไกลเลยนะ ราคานี่จะดีดขึ้นมาเลยนะเพราะว่ามันมีเงินทุนที่จะเข้ามาฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการนะเดี๋ยวเราไปดูนะในรายละเอียดอันนี้ก็ตัว Terraport DeFi ตอนนี้เนี่ยมีการ stake นะเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้36ใช่ไหมฮะตอนนี้41ล้าน Terra นะซึ่งปริมาณการ stake เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ของผมเองก็ยังอยู่นะแต่ยังถอน reward ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะเป็นไปตาม roadmap ของเขานะเราก็ว่าเขาไม่ได้ อีกอันนึงก็เป็นข่าวนะฮะว่ากลุ่มบิตเองเนี่ยกำลังมองหาทางเลือกแทนดอลลาร์สหรัฐและบิตคอยน์เป็นส่วนหนึ่งของทางเลือกหลักอันนี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องนะกับคำพูดของตัว BlackRock เองที่มองว่าตัวบิตคอยน์คือทองคำดิจิตอลคือสินทรัพย์นะฮะที่ใช้ชำระหนี้ระหว่างประเทศได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะอีกอันนึงเป็นกราฟของลูน่านะก็มีการคาดการณ์กราฟของลูน่าที่ราคาลงตรงนี้ตอนนี้ มีกราฟในทรงลักษณะที่มีโอกาสอันนี้ครั้งนี้เนี่ยนะฮะคุณจาวันเนี่ยกาวถึง1เซนเลยนะ อันนี้เขากาวถึง1เซนเลยนะเขาบอกมีโอกาสที่จะพุ่งไปถึง1เซนนะว่ากันไปในลักษณะแนวคิดนะเขาก็มองเรื่องทฤษฎีอะไรของเขาในทางเทคนิคแต่ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ข่าวด้วย ตัวอันนี้ก็เป็นข่าวของ Terraport DeFi ที่มีการเปิดตัวเนาะฉะนั้นเนี่ยการถอนไม่ถอนเนี่ยดูกันไปในอนาคตนะ reward อันนี้คุณจาวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เพียงแค่ทำกราฟสำหรับ Luna นะเขาก็ทำของ Dogecoin ด้วย ตัว Dogecoin เองเนี่ยเขาก็ตีมูลค่าเนี่ยนะมีโอกาสที่จะกลับไปถึง32เซนนะอันนี้เป็นความคิดของเขานะ แล้วก็มีการทำนายว่าโอกาสเนี่ยที่จะขึ้นไปนะ อันนี้ขึ้นไปถึง8ดอลลาร์นะ8ดอลลาร์อันนี้ ว่ากันไปสำหรับตัวนี้อีกอันหนึ่งก็คือ Bilbo นะ Twitter Bilbo เนี่ยก็เป็นสมาชิกหนึ่งนะในทีมของการ re-peg เราไปดูนะฮะนี่คือการรายงานนะที่มีการเขียน paper ออกมาก็มีการเท้าความมากมายนะซึ่งผมก็แปลนะเป็นภาษาไทยให้ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการผ่านข้อเสนอ 5 97 นะ 97 นี่คือคิดล้ำนะจริงๆการจัดตั้งทีมนี้เองเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็อยู่บนความคิดคาบลูกคาบดอก เพราะว่า หลายๆคนก็มองว่าสมาชิกในทีมเนี่ยไม่ค่อยมีความโปร่งใส จริงๆอ่ะอย่างที่ผมพูดในต้นคลิปนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวทีมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่โปร่งใสเสียทีเดียวนะคือเขาก็ช่วยชุมชนเนี่ย ดึงโปรเจกต์นี้ออกมาจาก Terraform Lab เนี่ย นะฮะแล้วก็ประท้วงอ่ะเหมือนเป็นแกนนำประท้วงอ่ะนะก็เหมือนจะต้องเจ็บตัวนะถ้าเกิดคุณไปดูม็อบเนี่ยส่วนใหญ่หัวหน้าม็อบเนี่ยมันจะโดนลุมนะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ฝ่าบุกป่าฝ่าดงให้จนมาถึงทุกวันนี้จนมี ทีมนะในการพัฒนาแล้วก็มีการ run มีการ stake ต่างๆเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็มีประโยชน์โพดผลอยู่พอสมควรเราก็จะไปมองแง่ลบ เพราะเหตุเนี่ยที่มันมีการยุบทีมเนี้ยเท่าที่ผมดูพฤติกรรมนะที่ไล่มาเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละมันมีสัญญาที่มันไปคาบเกี่ยวกับ Exchange ที่บุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเนี่ยนะ เปิดเผยออกมาเนี่ยเป็นผมผมไม่ยอมหรอกนะเพราะอะไรผมมีโอกาสที่ผมจะโดนฟ้อง นะก็เอาจ่ายเงินปิดปากนะบ้านใครบ้านมันนะว่ากันไป ความโปร่งใสนะเขาก็พยายามพูดถึงเรื่องความโปร่งใสต่างๆซึ่งตัว Terra Vista เนี่ยนะฮะเขาก็พูดว่าเขาก็ให้โอกาสนะแต่จริงๆตัว Terra Vista เองก็ ยังขาดความโปร่งใสในเรื่องการจัดตั้งทีมที่ทำ Terraport DeFi นะโดนแฮกอยู่เขาก็กล่าวว่าครั้งนี้เขาก็จะให้โอกาสแต่จริงๆอ่ะทุกคนก็ให้โอกาสเขาด้วยมันเป็นผลประโยชน์แลกเปลี่ยนอ่ะคือหมายความว่าตัว Terra Vista ทำ Terraport DeFi ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยก็ สร้างความโปร่งใสต่างคนต่างต้องสร้างความโปร่งใสนะถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เขามากล่าวแต่มันมีเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันมีความคิดที่ดี ตัวเล็กนะหรือ4เล็ก4เล็กเนี่ยอะแล้วแต่จะเรียกเนี่ยก็มีการเสนอให้เรียกคืนทรัพย์สินนะจากLFG นะหรือกองทุนหรือ Terraform Lab หรือTerra Foundation Guard เนี่ยนะซึ่งทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยมีมูลค่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะรวมๆกันแล้วเนี่ยนะก็คือ45 ล้านเหรียญนะ45 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละ คือเหมือนคล้ายๆว่าเขาจะตั้งคณะกรรมการนะเพื่อไปขอเงินจากคณะกรรมการชุดปัจจุบันอันนี้คือตัวคณะกรรมการชุดปัจจุบันที่ดูแลนะจำนวนเงินรวมนั้นหนึ่งในนั้นก็คือโดไม่แน่โดเนี่ยเขาอาจจะมอบให้ง่ายๆก็ได้ แต่จริงๆมันก็ถามว่ามันก็เป็นเงินของบริษัทอะ เหมือนบริษัททำเจ๊งแล้วเราไปเอามาแล้วก็ยังจะเอาเงินบริษัทเขาอีกแต่จริงๆผมก็มองว่าไอ้คดีความที่เกิดขึ้นมันก็ยังไม่จบใช่ไหมฮะ แต่สมมุตินะ ถ้าโดเขามองถึงเรื่องของชุมชนแล้วเขามองว่า เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเงินของชุมชนเนี่ยเขาบริหารผิดพลาดเนี่ยเขาก็จะส่งมอบก็ส่งมอบได้ ถ้าเกิดสมมุตินะสมมติเราสมมุติกันว่า มันมีการไปฟ้องกันจริงๆ หรือการรวมกลุ่มนะคือ class action เนี่ยนะฮะรวมกลุ่มกันไปฟ้องเนี่ยนะฮะโดยชุมชนเนี่ยตั้งตัวแทนไปฟ้องนะเขาเรียกว่าฟ้องแบบกลุ่มเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยแล้วให้นะเขาส่งมอบแล้วเราอาจจะมีหนังสือนะหรือจดหมายเนี่ย ไปทวงเงินแล้วเขายอมมอบให้จริงๆเขายอมโอนให้จริงๆมันจบเลยไม่ต้องไปฟ้องนะการดำเนินคดีมันก็จะไม่มีเสร็จแล้วถ้าเกิดเขาให้จริงๆเนี่ยคุณคิดว่า มันจะเป็นผลยังไงกับ Luna Sea ในเมื่อมีการคาดการณ์จากตัว Red Light ใช่ไหมแต่ผมชอบเรียกตัว Transformer เนี่ยเพราะเขาใช้หน้าเป็น Transformer ใช่ไหม เขาบอกว่ามูลค่าหรือทรัพย์สินพวกนี้สามารถ peg นะ USTC ได้ที่2 เซน คุณจะรู้สึกยังไงในเมื่อมันได้เงินมาแล้ว มันก็น่าคิดนะน่าคิดนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นแนวคิดที่ดีเรียกว่าหาทุนนะหาทุนโอเคมันอาจจะได้ทุนไปในอนาคตอาจจะมีคนมาช่วย support อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งส่วนตัวบิลโบเองเนี่ยนะก็มีการเสนอเครื่องมือนะต่างๆเพื่อที่จะ peg อะไรก็ว่าไปแล้วก็พูดถึงการตั้ง pool นะริเริ่มการตั้ง pool การอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของระบบนะผมมองว่า จะเป็นมรรคเป็นผลมันต้องมีตังค์อ่ะนะอันนี้เป็นมรรคเป็นผลนะฮะเป็นมรรคเป็นผลมันอยู่ตรงนี้นี่อันนี้เป็นมรรคเป็นผลนอกนั้นมันเป็นเทคโนโลยี อย่างที่บอกอ่ะการ peg มันก็แค่การ แก้ไขระบบซึ่งจริงๆแล้ว Luna Burn Army หรือเป็นทีมของLuna Burn เองก็ทำได้นะแต่ไอ้ตรงนี้สินะมันต้องใช้คนเข้าไปเรียกคืนมานะต้องใช้นักกฎหมายจริงๆก็มีการเสนอการใช้ทนายความของเกาะเคแมนใช่ไหมฮะที่จะใช้กระบวนการทางกฎหมายแต่ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวคิดแต่สิ่งที่เรารออยู่จริงๆคือพระราชบัญญัติหรือกฎหมาย stablecoin ของสหรัฐอเมริกาต่างหากว่านะพระราชบัญญัติ stablecoin เนี่ยที่จะออกโดยสภาเนี่ยที่จะผ่านการรับรองของกรรมาธิการการเงินเนี่ยนะฮะ จะมีการรับรองในเดือนกรกฎานี้เนี่ยจะผ่านออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้นะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทีมก็ต้องกังวลเพราะทีมเขามีเวลาอยู่3เดือนในการทำงานนะอีกอันนึงก็ผมก็มองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของระบบนะเนี่ยเป็นการทำงานของระบบ เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องระบบแต่คนที่พูดเรื่องเงินมีอยู่คนข้างบนนั่นแหละนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะอันนี้เป็น เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะซึ่งจะมีการเรียกทรัพย์สินนะทั้งหมดเนี่ยคือข้อมูลการเรียกทรัพย์สินโดยมีการเสนอโดย four leg นะ four leg สี่ leg อันนี้ถือว่าเป็นมิตินะนิมิตหมายอันดีถ้าได้มาก็ดีแต่ถ้าไม่ได้มาก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปก็ต้องดำเนินการไปแต่ถ้าเกิด ทวงแล้วเขาให้มามันจะเป็นความมหัศจรรย์เลยนะ ผมก็อยากให้ทวงได้นะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีดาวพฤหัสทับอาทิตย์อยู่ต้องไปทวงหลังราหูย้ายว่า17 ตุลา 66ว่ะ หลัง17 ตุลา 66อาจจะได้ทรัพย์มาก็ได้นะใครจะไปรู้หรืออาจจะได้มามากก็ได้ ตอนนี้เขาก็โอนเงินนะ160 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมข้ามไปข้ามมาอยู่ นะเขาอาจจะปั้นพอร์ตอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะหรือใช้เงินไปในการสู้คดีความเพราะก็ต้องใช้จ่ายเงินอยู่ที่มอนเตเนโกรนะฉะนั้นมีการโอนทรัพย์สินของ ไอ Terra Foundation Guard เนี่ยออกไปเนี่ยมันก็แต่มันก็เป็นคนละส่วนกันนะอันนี้เป็นส่วนของที่มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะมีการที่ มันหลุดจากการ peg ครั้งที่แล้วนะแต่มันก็จะมีทรัพย์สินอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะที่มันมีการโอนรวมกันไปในครั้งที่ ใน160 ล้าน160 ล้านหรือเปล่า โดเขาอาจจะปั้นปั้นปั้นเสร็จแล้วก็คืนให้กับชุมชนก็ได้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการฟ้องนะ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ โปรเจกต์การ peg นะโปรเจกต์การ peg ก็ดูความคืบหน้าไปซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ยมันเป็นการสละเวลานะ ในการช่วยกันพัฒนาอะไรพวกนี้ก็ขอบคุณบ้างอะไรบ้างฉันดีใจบ้างนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนอภิปรายนะในเรื่องการ peg อีกครั้งหนึ่งต้องดูการอภิปรายหลังจากนี้นะ ส่วนเปเป้จริงๆตอนนี้เนี่ยนะฮะมันมีเหรียญที่ออกมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเปเป้เวอร์ชัน2นะฮะชิบะเวอร์ชัน2พยายามดูดีๆนะฮะบางทีมันก็เป็นเหรียญเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการปั่นกินตังรายย่อยฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนด้วยเข้าเร็วออกเร็วนะถ้าเหรียญมันไม่มีพื้นฐานอะไรมันก็จะกลายเป็นคูปองที่เขาเลิกใช้ อย่างก็ coin เนี่ยมันยังมีการพัฒนาต่อยอดมันยังมีการเอาไปทำนู่นทำนี่ได้อย่างก็ลูน่าเนี่ยนะมันเป็น coin ไงคุณต้องแยกประเภทด้วยนะแต่ถ้าเกิดโทเค็นเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยถ้าเกิดเหรียญที่ระลึกนั้นเนี่ยมันไม่มีคนนิยมแล้วมันก็จบ นะ มันพัฒนาต่อไม่ได้ ชิบะเนี่ยมันจะเป็น chain ในอนาคตนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนซื้อหุ้น IPO อ่ะต้องเสี่ยงหัวเสี่ยงก้อยเอานะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย มันก็กำลังจะเปิดตัวแล้วก็มีการย้ำนะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็บอกจะเปิดตัวพฤษภาแล้วก็เลื่อนนะพอเลื่อนจริงๆมันพูดมาตั้งแต่ปี 2020 แล้ว แล้วก็เลื่อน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 มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีคนย้ำบอกว่าจะเลื่อนอีกไหมนะฮะหัวหน้าทีมก็บอกไม่เลื่อนแล้วนะยืนยันว่าไม่เลื่อนนะฉะนั้นแล้วก็ดูไปแล้วกันว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนอีกอันนึงก็เป็นความกังวลนะ ว่าเสียงของชุมชนเนี่ยเริ่มกังวลกับคำพิพากษา ของตัว Ripple อย่างที่ผมพูดในคลิปของเมื่อเช้านะ คือถ้าเกิดมันคำพิพากษามันตัดสินก่อน 17 ตุลา 66 จะเป็นผลดีนะฮะก็ต้องดูกันไปนะเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้ามัวไปตัดสินหรือไปอะไรตอนกฎหมายออกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาละฉะนั้นก็ต้องดูกันอันนี้เป็นความเห็นของชุมชนในตุรกีนะเขาก็พูดถึง การถือเหรียญลูน่าซีเนี่ยมีประโยชน์โพดผลอะไรบ้างซึ่งผมแปลไว้ใน Open Chat นะแต่ Google มันไม่ได้แปลให้เพราะมันเป็นภาษาตุรกีนะทั้งสองอันเนี่ยเขาก็บอกว่าการลงทุนในเอาสรุปแค่คร่าวๆคือการลงทุนในลูน่าซีเนี่ยต้องลงทุนนะ 3-5 ปีมันถึงจะเห็นดอกผล มันก็ไปสอดคล้องกับการลงทุนพวกนั้นแหละนะแต่จริงๆแล้วผมมองเรื่องผลจาก peg ไม่ peg แต่ไอ้ 3-5 ปีนี้เขามองถึง1ดอลนะ เขาพูดถึง1ดอลนะ1ดอลลาร์หรือ5ดอลลาร์เนี่ย นะฮะ1ดอลลาร์หรือ5ดอลลาร์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้3-5 ปีนี่ไม่ใช่1บาทนะคนละเรื่องกันนะ1บาทก็1บาทนะเพราะว่าทรัพย์สินที่มันจะมา peg กันมันจะมา peg กันที่2เซนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าการลงทุนตรงนี้เนี่ยมีอายุ3ปีขึ้นไปเนี่ยคือ1ดอล1ดอล1ดอลมันจะไปสอดคล้องกันในช่วงปี69อ่ะที่ ประมาณปี69 69ถึง71นะที่ราหูมันจะไปทับเสานะถ้าเราจำกันได้มันจะมีอยู่ปีหนึ่งนะฮะที่ราหูจะไปทับเสาคู่มิตรเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะหลังวันที่10มิถุนายน71ไปแล้วเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกับ3-5 ปีนี่แหละนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะอันนี้อีกอันหนึ่งก็เป็น ผู้ท้าชิงนะตำแหน่งประธานาธิบดีนะคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์เนี่ยเขาก็ถือบิตคอยอยู่ประมาณ 8.7 ล้านบาทนะเขาก็พูดเรื่องบิตคอย เขาก็ต้องถือถ้าเขาเชื่อว่าบิตคอยมันคือทรัพย์สินที่มันเป็น decentralized เขาก็ต้องถือเอาไว้อยู่เป็นที่แน่นอนฉะนั้นเนี่ย พวกสมาชิกนะสภาต่างๆหรือคนที่ออกมาท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยถ้าเป็นชาว Kryptonian นะ เป็นชาวคริปโตแท้ๆเนี่ยการถือทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นประธานาธิบดีเขาสนับสนุนเต็มที่แหละ เขาต้องทำให้มันขึ้นไงราคามันก็ต้องขึ้น อันนี้ก็เป็นข่าวของXRP นะจริงๆ XRP เนี่ยนะฮะ มันมีสัญญาณที่จะทำให้ราคาเนี่ยถึง3ดอลลาร์5ดอลลาร์7ดอลลาร์10ดอลลาร์ โดยมีแนวคิดจริงๆแล้วตัว XRP เองตอนนี้เนี่ยนะฮะ Bank of American เนี่ย อเมริกันเนี่ยนะฮะยอมรับนะ Ripple เนี่ยเป็นการขับเคลื่อนการชำระเงินในเอเชียแปซิฟิกนะอันนี้ก็เป็นความเห็นของ XRP ซึ่ง XRP เองเนี่ยมันจะมีราคาขยับอยู่ 3-4 จังหวะด้วยกันในความเห็นของ Twitter ท่านนี้นะซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยประมาณนี้นะ ก็เขาบอกว่า1นะราคาจะไปถึง3ดอลลาร์นะ3ดอลลาร์นะอันเนี้ย3ดอลลาร์ เพราะคดีนะเขาชนะ จากนั้นมาเนี่ยพวก Exchange ต่างๆจะขึ้นบัญชีอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยนะสามารถซื้อขายได้เนี่ยราคาจะไปถึง5ดอลลาร์ จากนั้นเนี่ยบริษัทจะขายหุ้น IPO ซึ่งจะทำให้เหรียญเนี่ยราคาไปถึง7ดอลลาร์ จากนั้นมาธนาคารต่างๆในอเมริกาก็ดีในต่างประเทศก็ดีเนี่ยร่วมมือกับRipple ราคาจะไปถึง10ดอลลาร์จังหวะนี้จะเริ่มต้นจากคดีต้องชนะ นะฮะฉะนั้นถ้าเกิดคดีของ Ripple ชนะนะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะ3ถึง5ดอลลาร์อันนี้คือการจินตนาการนะ บนฐานข้อมูลแรกเนี่ยถ้าอันแรกมันไม่พ้นเนี่ยคดีมันไม่ชนะเนี่ยมันก็ไปต่อ5ดอลลาร์7ดอลลาร์หรือ10ดอลลาร์ไม่ได้แต่ก่อนที่คดีจะตัดสินเนี่ยอาจจะมีการปั่นกันช่วงหนึ่งราคาจะดีดขึ้นมานะถ้ามีแนวโน้มไปในทางที่ดี จริงๆตัวบิตคอยน์เนี่ยมันสร้าง pattern ตลอด แต่เรานะชอบหวั่นไหวกับราคาที่มันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงหยึกหยึกหยักหยักในแนวระนาบนะฮะซึ่ง มันเป็นจังหวะของพวก day trade ที่เขาเทรดกัน แต่ทุกๆ ครั้งเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยนะฮะหรือคริปโตหรือตลาดคริปโตเนี่ยมักทำ pattern อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราสังเกตเห็นหลังจากที่มีการทำ halving นะเนี่ยมันก็จะขึ้นมันก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือ pattern ที่มันเกิดอยู่เสมอ ถ้าเราเรียนรู้ pattern พวกนี้เนี่ยเราจะไม่หวั่นไหวอะไรเลย นะบางคนก็บอกว่าจะเป็น pattern เหมือนเดิมอีกมันก็เกิดมา3ครั้งแล้วอ่ะ คุณก็ดูสิ1 2 3เนี่ย มันเกิดมา3ครั้งแล้วครั้งที่4มันจะเป็นไปได้ไหมมันก็เหมือน เอาง่ายๆอ่ะคุณเห็นสถิตินะฮะมันก็เป็นหลักการสถิติครั้งที่แล้ว3ครั้งเกิดแล้วครั้งนี้จะเป็นยังไง ก็เป็น question mark ในอนาคต อันนี้คือ pattern นะ pattern ทุกเหรียญมันชอบทำ pattern เหมือนเดิมเสมอ อันนี้ก็เป็น XRP นะวันนี้เองเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวราหูจะย้ายวันที่ 17 ตุลา66 นี้ ซึ่งตัวราหูเองเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษนะซึ่งทับ นะดวงอะไรบ้างดวงเหรียญอะไรบ้างก็จะมีลูน่าใช่ไหม Bitkub นะลูน่า Bitkub แล้วก็ทับลัคนาของชิบะนะก็จะย้ายออกไปราศีมีนไม่แน่นะไอ้3เหรียญนี้อาจจะมา แล้วจริงๆก็เล็งอาทิตย์นะในดวงของบิตคอยด้วย ซึ่งบิตคอยเกิดราศีตุล ซึ่งการย้ายครั้งนี้เนี่ยนะจะทำให้คนราศีเมษกับราศีตุลเนี่ยพ้นเคราะห์ แต่คนที่จะรับช่วงต่อก็คือราศีมีนและราศีกัน บางคนก็ถามว่าการย้ายครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดโชคใหญ่ไหม อันนี้จำเพาะเพียงแค่8/7นะ8ทับหรือเลง7ไม่ได้เกณฑ์อื่น ฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ที่จะได้เกณฑ์อื่นเนี่ยยังมีอีกนะ ผมก็ โพสต์ไว้ให้นะ จริงๆเนี่ยมันมีเกณฑ์นี้ด้วยเนี่ยเกณฑ์7บวก8เนี่ยถ้าเกิดใครเกิดช่วงนี้ก็จะได้7บวก8ในช่วง1มีนา66นะถึง13กุมภาพันธ์66คุณดูเอาว่าวันเกิดคุณอยู่ในช่วงพวกนี้ไหมถ้าอยู่ในช่วงพวกนี้ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์นะฮะ7บวก8อันนี้ก็ได้เหมือนกันในช่วงนี้นะ1มีนา66นะฮะถึง13กพ69นะ แต่ถ้าเกิดคุณเกิดอยู่ในช่วงนี้นะคุณจะได้เพราะผลคือ8/7นะ8/7 8บวก7นะคือราหูต้องเสาคู่มิตรเนี่ย นะตั้งแต่ 17 ตุลา 66 ไปถึง 8 พฤษภา 68 นะคุณจะอยู่บล็อกไหนก็ช่างนะหรือคุณจะได้เกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งเขาเรียกว่า เกณฑ์ ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ก็เป็นโชคใหญ่เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณเกิดในราศีพวกนี้เนี่ยคุณจะได้ช่วงเวลานี้ เนี่ยพฤษภพิจิกเนี่ย30 เมษายน 67 ถึง 13 พฤษภา 68 เมษตุลเนี่ย19 เมษายน 66 ถึง 30 เมษายน 67 ส่วนได้มากได้น้อยแล้วแต่บุญแต่กรรมนะแล้วแต่บุญแต่กรรมคุณทำมาเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นแหละนะฮะไม่ต้องถามฮะเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องดวงใครดวงมันเนาะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกแหละผู้นำของชิบะเองเนี่ยยืนยันนั่งยันนอนยันเพราะมีคนถามเยอะว่าจะเปิดตัวจริงไหมเขาก็ยืนยันนะว่าเขาจะเปิดตัวในเดือนสิงหานี้แต่เขาไม่ได้บอกปีพุทธศักราชนะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะไอ้คำว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้บางทีมันก็พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ อีกอันนึงนะ Terra Vista Terra Vista เองเนี่ยนะ Terra Civitas เนี่ยก็บอกว่า Twitter เป็นทางการเนี่ยก็คืออันนี้นะนอกนั้นปลอมหมดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดูด้วยเพราะว่าบรรดา scam ต่างๆก็เยอะเหลือเกินนะอันนี้ก็เป็นการอัปเดต ภาพรวมของ Luna Sea นะ1กลุ่มกบฏนะฮะมีการ rebrand 2มีรายงานของทีมในการ peg นะจะมีการฟ้องร้องหรือเรียกคืนทรัพย์สินบางส่วนนะฮะของTerra Foundation Guard นะประมาณ45ล้านดอลลาร์สหรัฐคืน ส่วนทีมของ Luna Burn Army จะทำกระเป๋าของชุมชนให้มันเป็น Decentralized นะก็ถือว่าโอเคทำไปเหอะนะฮะถือว่าเป็นผลดีและเป็นก้าวกระโดดสำคัญสำหรับ Luna Sea ก็ฝากไว้สำ